หล่อยังนี่ มุมไหนดี โอเค มุมนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ต้องเก๊กท่าหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเปิดคลิป สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาล่าตัวยักษ์นะครับ ด้วย game pass อันนี้นะครับ เปิดไข่8ใบนะครับ ทีละ8ใบ test ได้ดูเลย นี่ ทีละ8เลยนะครับ ช่วยไหมในการตามล่าตัวยักษ์ ผมบอกเลยนะครับ ช่วยในเรื่องประหยัดเวลานะครับ ไอเรื่องโชคเรื่องดวงเนี่ย ยังคงเท่าเดิมนะครับ <laughs> แค่มันประหยัดเวลาเท่านั้นนะครับโอเค สุ่มยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับ 999 ตัวเนี่ย จะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ reset ก่อนนะครับ อันนี้ โอเค สุ่มเลยทีละ8นะครับไปเลยกูดโอเค เต็มหรือยัง <laughs> โอเคไว้ก่อนนะครับ โอเค โอเค เต็มละ เต็มละ สุ่มไป 999 ตัวนะครับ ใช้เวลา 11 นาทีนะครับ ไวกว่าเดิมนะครับ เกือบ3เท่านะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ มันช่วยในเรื่องการประหยัดเวลานะครับ 999 ตัวนะครับ mythic มา 7 ตัว เหลือจะเชื่อ ไอเรื่องโชค เรื่องดวงเนี่ย มันยังเหมือนเดิมนะครับ และก็สิ่งที่ผ่านไปไวเหมือนกันนะครับ ก็คือเงินนะครับลดไปไวมากเลย อันนี้ขนาดเปิดตู้ธรรมดานะครับ ถ้าเปิด golden เนี่ย อ๋อ น่าจะหมดไวๆนี้นะครับ เงินเนี่ย 99 เท่าไหร่นะ trillion นะครับ โอเค ไป กลับไปสุ่มยาวๆเลยนะครับ หวังว่านะ หวังว่าตื่นเช้ามาพรุ่งนี้นะครับ ตัวยักษ์ขึ้นไปดิ <laughs> มันขึ้นยากจังวะ ตัวยักษ์บอลลูนนะครับ จะโผล่มานะ ขอแค่นี้เลยนะครับ ไป ถ้าตอนนี้ผมถอดแว่นตาได้นะครับ ขอบตาผมตอนนี้น่าจะดำนะครับ เพราะว่าผมได้เปิดตู้นี้ไปแล้วนะครับ 10 ชั่วโมง ก็ดูจากเงินแล้วกันนะครับ จากเท่าไหร่ 95 96 trillion นะครับ ตอนนี้เหลือ 68 trillion คือมันหายไปเยอะมากเลยนะครับ เงินเนี่ย แต่สิ่งที่ได้มานะครับ กับเวลาที่เสียไปกับเงินที่เสียไปนะครับ เนี่ย ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ และในกระเป๋านะครับ อันนี้เอาไปทำเป็นเรนโบว์แล้วนะครับ นี่ได้มาหลายตัวเลย เดี๋ยวค่อยมานับนะครับ แล้วก็โกลเด้นกับธรรมดานะครับ เอาไปรวม 3ตัว 47% ไม่น่าจะแตกหรอกมั้ง โอเคนะครับ ไม่ดีกว่านะครับ <laughs> เก็บไว้อย่างนี้แล้วกัน ได้มากี่ตัว ตัว mythic นะครับ ที่เป็น rainbow 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 ตัวนะครับ ไม่ดี มันไม่ได้ 23 ตัวนะครับ เพราะว่าผมเอามาทำเป็น Dark Matter ด้วยนะครับ ที่ใช้ 1 วันอ่ะ มันต้องกี่ตัว 3 ตัวนะครับ 3 ตัว ผมทำไปกี่ตัว ทำไป 2 ตัวนะครับ 6 ตัว ก็ผมได้ 29 ตัวนะครับ สุ่มไป 10 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ จากเงิน 95 96 trillion ครับ เหลือ 68 trillion ได้ตัว mythic มาเป็น rainbow 29 ตัว ไร้ซึ่ง ตัวยักษ์ ตัวสีแดงตัวนี้นะครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับสำหรับการตามล่าตัวยักษ์นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละบาย